เสียงใครมาตัดอะไรหน้าบ้าน เดี๋ยวไปดูก่อนนะจ๊ะ โอ้ มองไปก็เจอคุณพ่อบ้านละจ้ากำลังตัดต้นไม้จ้ะ ตัดต้นมะขามเทศจ้า อ้าวทำไมถึงตัดทิ้งล่ะ ก็เพราะว่ามันเก็บลูกไม่ถึงจ้า <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นนะจ้า มันมีความจำเป็นต้องตัดจ้า เพราะอะไรล่ะจ๊ะ ก็นี่แหละจ้ะ ก็คือเหตุผลก็คือว่านี่เนี่ยต้นมันโตนะจ๊ะ กิ่งก้านมันจะไปถึงสายไฟฟ้าจ้า เวลาฝนตกลมแรงนี่ มันก็น่ากลัวนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะมาทับสายไฟ ฉันก็ไม่รอช้านะจ๊ะ เตรียมอุปกรณ์จ้ะถุงมือจ้ะ ก็ต้องไปช่วยกันหน่อยละจ้า มะขามเทศมันกิ่งมันก็มีหนามนะจ๊ะ เราก็ต้องป้องกันตัวเอาไว้ก่อนละจ้ะ นั่นคุณพ่อบ้านก็ค่อยเอาออกทีละกิ่งละกิ่ง เมื่อลงมาแล้วก็ค่อยชำแหละไปจ้ะทีละท่อนละท่อน เดี๋ยวนี้ก็ดีนะจ๊ะมีเครื่องทุ่นแรงไป ถ้าเป็นเลื่อยอย่างเมื่อก่อนนะโอ้ยกว่าจะได้กว่าจะเสร็จก็เหนื่อยจ้ะ อันนี้เขามีเลื่อยทันสมัยจ้ะ ปาดเอาปาดเอาแป๊บเดียวก็เสร็จ ฉันก็เพลินตะทายเลยนะจ้านี่นะก็ตัดลงมาแล้วจ้ะเป็นกิ่งที่สองแล้วจ้ะเนี่ย แล้วก็ค่อยๆท่อนให้มันเป็นท่อนเล็กๆพอขนเอาไว้นะจ๊ะ เราก็เอาจะไปได้เอาไปเผาถ่านกันนะจ๊ะ ต่อไปก็เหลือกิ่งเดียวแล้วจ้ะนี่กิ่งสุดท้ายแล้วจ้าอ๋อนั่นลงแล้ว ในที่สุดก็หมดต้นเลย ว้าแจ้งวาบเลยทีนี้ แม่วุดวิดสายไฟเลยเนาะจ้าเกือบไปจ้ะนี่ถ้าปล่อยโตกว่านี้ก็คงจะโดนสายไฟแน่นอนเลยจ้าเนาะเดี๋ยวช่วยเขาทำงานสักหน่อยกันนะ เดี๋ยวเขาจะว่า โอ้ยถ่ายแต่รูปแต่รูปไม่เห็นช่วยอะไรเลย <laughs> เฟื่องก็จะตัดกิ่งเล็กกิ่งน้อยนี่ละจ้า จะเอาไว้ไปท่อนไว้ทำฟืนหุงข้าวจ้า ใช้เตาฟืนเตาถ่านนี่ก็ต้องหาถ่านหาฟืนเอาไว้กันละจ้าเราก็ต้องหาตัดกันยามแล้งนี่ละจ้ายามฝนก็ตัดลำบากจ้ะท่อนไหนใหญ่ๆก็จะเอาไปเผาถ่านจ้า นี่ละจ้า วิถีชีวิตบ้านนาชนบทของเราจากขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะจ้า สวัสดีค่ะ